ลูกปืนนะคะ เรามาดูลูกปืน ก็นะคะ เอช เอ็ม นะคะ number เอช เอ็ม แปดเก้าสี่สี่เก้าทับสิบนะคะ ก็ตัวนี้ใช้กับเดือยหมู เดือยหมูหลังไซโคลนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นของ KOYO ค่ะ KOYO ญี่ปุ่นนะ เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไม่แกะนะคะ ไม่แกะพลาสติกออก เพราะว่าถ้าการที่เราแกะพลาสติกพลาสติกออกเนี่ยจะทำให้ลูกปืนของเราเป็นสนิมง่ายนะคะ สนิมจะขึ้นเร็วเพราะเขาโดนความชื้น เดี๋ยวนะคะ มาดู number ก่อน แปดเก้า เอช เอ็ม แปดเก้า สี่หนึ่งศูนย์ ก็คือ อ่า แปดเก้า สี่สี่เก้านะคะ แล้วก็ เอ่อ อีกอันนึงนะคะ ตรงนี้ ตรงปลอกเขาก็จะตีอีกเบอร์หนึ่งนะคะ โอเค ตรงนี้ลูกปืน ตรงนี้ ตรงนี้เป็นตัว ปลอกในนะคะ ปลอกในเขาก็จะตีเบอร์ เอช เอ็ม แปดเก้าสี่สี่เก้า นะคะ ส่วนปลอก ปลอกนอกนะคะ ปลอกนอกลูกปืนตรงนี้นะคะ เขาก็จะตีเบอร์ เอช เอ็ม นะคะ แปดเก้าสี่หนึ่งศูนย์ นะคะ หน้ากล่องเขาถึงได้ ตี number แปดเก้าสี่สี่เก้าทับสิบ นะคะ เรามาวัดวงในกันก่อน วงในนะคะ อยู่ที่ สามสิบหก มิล นะคะ แล้วก็ วงนอก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหก มิลนะคะ หนา ความหนาของปลอกนะคะ ตัวนี้เราวัดปลอกกัน ยี่สิบสาม มิล นะคะ แล้วก็ความหนาของตัวปลอกในนะ เมื่อกี้นี้วัดความหนาของปลอกนอกนะคะ ความหนาทั้งหมดนะคะ ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า มิลค่ะ ตามนี้เลย